มีใครจำซีนต้นคูนสีเหลืองในหนังเรื่องแฟนฉันได้บ้าง ดูเผินๆซีนนี้เหมือนจะไม่มีอะไร แต่จริงๆมันมีความหมายที่ผู้กำกับเขาซ่อนไว้อยู่ เราว่าใครก็ตามที่เคยดูหนังเรื่องแฟนฉันน่ะ จะต้องคุ้นซีนนี้แน่นอน นั่นก็คือซีนที่เจี๊ยบเขาตื่นไม่ทันรถโรงเรียน และทีนี้พ่อเขาก็เลยต้องอะสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปส่งกลางทาง รถโรงเรียนก็จะจอดรอเจี๊ยบอยู่ตรงต้นคูนต้นเดิมทุกวัน คือไม่ว่าเจี๊ยบจะตื่นสายยังไงเขาก็จะไปโรงเรียนทันแน่นอน เพราะว่ารถโรงเรียนจะจอดรอเจี๊ยบอยู่ตรงที่เดิมเสมอ
เฮ้ยมึงจ่ายค่ารถแค่ครึ่งเดียวเหรอวะมึงต้องมาขึ้นรถกลางทางทุกวันเลย
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เจี๊ยบตื่นสายแล้วเขาพยายามจะไล่ตามรถคันหนึ่งให้ทัน นี่ก็เป็นครั้งเดียวในหนังเรื่องนี้เลยที่รถขับผ่านเลยต้นคูนไปเลยไม่ได้จอดรอเจี๊ยบ ซึ่งมันก็มีความหมายว่าครั้งนี้มันสายเกินไปแล้วจริงๆสำหรับเจี๊ยบ รถคันนั้นก็คือรถของน้อยหน่าที่กำลังย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นนั่นเอง
ในสคริปต์อ่ะเราต้องการแลนด์มาร์กอย่างหนึ่งมันต้องการเหมือนแบบว่าเป็นภาพจำว่าทุกครั้งถ้าเราเราไล่ตามอะไรอ่ะเราจะมาตรงเนี้ยเราทันเสมอ ถ้าเรามาสายก็จะมาทันตรงเนี้ย ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามรถโรงเรียนเนี่ยมาทันตรงนี้ตลอดเวลาแต่ครั้งเนี้ยมันเลยต้นคูณไปเราไล่ไม่ทันไอ้ซาเล้งไล่รถบรรทุกย้ายบ้านอ่ะเนี่ยเป้าหมายที่จำเป็นต้องมีแลนด์มาร์ค
ปีนี้หนังแฟนฉันมีอายุครบ ยี่สิบสอง ปีแล้ว มีใครเพิ่งรู้ความหมายของซีนนี้เหมือนกันบ้างไหมคะ หรือถ้าใครคิดถึงหนังเรื่องนี้หรือชอบหนังเรื่องนี้เหมือนกัน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ